การดูที่ถูกต้องคือ นอนดูสิจ้าจะรออะไร
Recommend keeping your seat belt fastened throughout the flight.
ชางฮี Reception นะก็พักห้อง สี่ศูนย์สองเนาะห้องก็ เท่านี้แหละ เล็กๆ น่ารักน่ารัก ดูผลิตภัณฑ์ที่เขาใช้โดฟทั้งแชมพูแล้วก็ ครีมอาบน้ำสบู่ล้างมือ วันนี้เรามากินอาหารกัน ชื่อร้านอะไรจะบ
ลิ้นีชาค่ะดูป้ายดูป้ายได้นะคะ
โอเค
ชาย่อมาจากชาซิล
เอาร้านร้านนี้เขาดังอะไรจ๊ะ
หมูแดงหมูแดงค่ะหมูแดงหมูกรอบ
อ้าว อันนี้เราก็กินที่ประตูน้ำก็ได้สิ โอ้โห โอ้และนี่คือความมันของชั้นหมูเนาะบวกผัดมะเขือม่วงจ้ะดูความมัน
เยอะมาก
กินผักมาเป็นเดือนไม่ได้กินไม่ได้กินข้าว อืมอาหารมันอร่อย ไม่ได้กินมานาน
เราต้องไม่ไม่ fasting พี่มาทั้งที
ไม่ได้กินข้าวมานานฟันไม่ไหวจริงๆอ่าเดี๋ยวค่อยว่ากันนะ
ไม่กี่วัน
มืดตื่นเนาะก็เนี่ยนะจ๊ะอยากเห็นแสงไฟก็ต้องมาตอนกลางคืน การแสดง โอเคไหมโอมาทันเวลาพอดีเลยไปก็เล่นไปนะจ๊ะที่การดูที่ถูกต้องคือ นอนดูสิจ้าจะรออะไร อ่ะไปดูพลุกันจ้ากำลังยิงกันอย่างบ้าคลั่ง อลังการมาก อ่ะแวะมาชม exhibition เนาะ ใช่ป่ะ
มันโปรโมททรังอ่ะ
ของวิตองอ่ะ
ไอที่แบบเป็นกระเป๋าเดินทางปะ
เดินทาง เดี๋ยวนะให้ดูบรรยากาศอาหารเช้า จริงๆนะกินแล้วละ อันนี้นางก็เดินมาเล่นๆแถวนี้เนาะ อ้าว เดี๋ยวก่อนนะ อันเนี้ยมันเป็นอุโมงค์เนาะแต่ว่าที่นายเห็นนะเขามาคนเดียวไงแล้วที่อ่านหนังสือเราก็มีเยอะแยะมากมายเนาะเราก็ไม่ไปจ้าเราจะมาอ่านที่นี่ เราจะมาอ่านที่นี่ อ่า ข้างบนคือปากปล่อง เขามารอคิวเพื่อถ่ายสิ่งนี้โอ้ my god มันกลายเป็นที่ท่องเที่ยวไปแล้วอะ แต่ก่อนหน้านั้นก็คือเธอต้องมา รอคิว โอ้ my god เพื่อ Instagram
คิวที่ยี่สิบ
ต่อไปฉันจะเอาของมาขายตรงนี้ อันนี้ก็เป็นทางเดินเนาะ ก็ good idea เราก็จะเดินไปไปกินกาแฟกัน เพ้นไปเรื่อยๆไปเปื่อยก็กลายเป็นที่ถ่ายรูปได้ เจ้าของบ้านพามากินกาแฟชื่ออะไรจ๊ะ
Common Man Roaster
อ่าเจ้าของบ้านชื่อคุณบีบี้เนาะ บีบีบี้สามี singapore จ้ะถ้าบีบี้เขาไม่มีหุ้นร้านนี้เราไม่มีทางได้กินเนาะ
จริงนะ
เอออันนี้ก็มีไก่ชื่อดังเนาะ เออ ตลาด
อย่าอย่าเราก็จะบีบ มะนาวลงไปใน
โอ้โหช่ำช่ำ เป็นแหล่งช้อปปิ้ง hangout อะแล้วก็เดี๋ยวตอนเย็นๆก็เนี่ยเป็นผับบาร์มากมายซึ่งเปิดแล้ว ใช่ประวัติ ฝั่งนูนก็เป็นร้านอาหาร พวก หมู ทอดโอ๊ตอะไรอะ ต่างๆเดินพามากินขนมเนาะขนมหวานทันสมัยนะ ก็เดี๋ยวได้คิวก็สั่นๆ สั่งแล้วสั่งแล้วยังไม่มาจ้ะรอแป๊บจ้ะจ้าบัวลอยไข่หวาน
อันนี้ของสาคูแคนตาลูปอ่ะ
อ๋อมีไอติมด้วย
มีเราเพิ่มไอติม
และนี่ก็คือ
เฉาก๊วยเฉาก๊วยพีช
เฉาก๊วยพีชและนี่ก็คือ
อันนี้คือแบบอัลมอนด์
แล้วก็มีบัวลอยอยู่ข้างในด้วยใช่ไหม
แล้วก็อยู่บัวลอย พอมากได้เลย
กินเลยนะ อะไรอ่ะ
น้ำอัลมอนด์อะน้ำอัลมอนด์แบบจีนอะไรวะอะไรวะ มันเหมือน
ที่เราที่เราตามมา รสชาติเหมือนแบบแมงสาบมาเดินอยู่ในชามอ่ะ เหม็นสาบเหม็นสาบอ่ะ นั่นคือเมอร์ไลออนไกลๆนู่น วิวตอนกลางวันนะจ๊ะ ท้องฟ้าสดใสมาแล้วพาเดินมาถึงตรง เมอร์ไลออนแล้ว ตรงนี้ ตอนนี้พวกเราพักผ่อนริมเบเนาะ ด้วยการกินน้ำ เก๊กฮวยจ้า เก๊กฮวยนะเก๊กฮวยเครื่องเคียงเราคือ buffalo wing นี่คือแบบ
อ่าได้จ้า จ้า
ไก่กี่ตัวมันเนี่ย นาก็พามาดินเนอร์เนาะ ติดกับโบสถ์ อ่าโบสถ์ชื่อชามเนาะด้านล่างก็มีนะครับชั้นใต้ดิน แล้วก็ เนี่ยเราก็เลือกร้านได้เลย มากมายก่ายกองจะเลือกไปเลยจ้า บรรยากาศ รอบโบสถ์เนาะ เรามาถึงคีเวลแล้ว เราก็จำเป็นจะต้องช้อปปิ้งเสียหน่อย
Make sure that your seat belt is securely fastened.